ช่วงนี้ reset หน้าก็มีแต่ วี อาร์ โซ มาเล่นอะไรเด็กๆดีกว่า
แดกแม่ง
ขาดแคลเซียม ชิบหายแล้ว
หืมเมื่อกี้เสียงอะไรฮะ มีรางสังหรณ์ว่าจะได้ตบเด็ก ไหนดูสิเฮ้ย จิมมี่ แกทำของฉันแตกอะ
เออไม่ได้ทำครับเมื่อกี้ก็แค่มีแมวเดินผ่านนะตัวใหญ่ด้วย แมวบ้านพ่อบ้านไม่ได้เลี้ยงแมวไอ้เหี้ย
เจ็ดวิธีสำหรับการสั่งสอนลูกคุณ วิธีที่หนึ่งสอนแบบเหยื่อและนักล่า
ชิบหายแล้ว
เมื่อกี้มึงทำอะไรจิมมี่กูจะกินมึงไม่เหลือแม้แต่กระดูก
วิธีที่สองสอนแบบทหาร
ชิบหายแล้ว
หืม จิมมี่ แกทำแตกเหรอ
เงอก็กูไม่รู้จะพูดไงเมื่อกี้มีแมวแมวครับ
แกพูดว่าแมวอย่างนั้นน่ะ ไปรอแมวบนสวรรค์นะจิมมี่
แบบที่สามความน่ากลัว
ชิบหายแล้ว
เจอผีกลับหัว
สี่ทำให้ตกใจ
ชิบหายแล้ว
ไอ้จิมมี่
เงอเงอเดี๋ยวนี้จะมาไม้ไหนเนี่ยฮะ
วิธีที่ห้าสอนแบบกวนๆ
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยไอ้จิมมี่ เฮ้ยพอล้อเล่นนะเดี๋ยวเถอะมึง
ไอ้ล้อเล่น
เดี๋ยวเถอะมึงล้อเล่นอีกทีหนึ่ง อย่าคิดมากแค่ล้อเล่น
วิธีที่หกสีชมพู
ชิบหายแล้ว
จะเข้าสิงวิญญาณมึง
วิธีที่เจ็ดสอนแบบอบอุ่น
ชิบหายแล้ว
เมื่อกี้เสียงอะไรจิมมี่นั่นลูกทำอ่ะ
ครับคือผมไม่ได้ตั้งใจครับ
ไม่เป็นไรนะจิมมี่คราวหน้าอย่าทำอีกล่ะ มันก็แค่สิ่งของแตก แต่มาคิดแล้วก็เปลี่ยนใจดีกว่ามึงตาย
หากคุณผู้ชมชอบ